สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้นสามรัฐนะคะ ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมปี หกหก นะสำหรับรัสเซียตัวเด่นก็คือ สี่ กับ เจ็ด ห้า กับ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด แปด นะคะ สี่ เจ็ด แปด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า แปด หรือ สี่ เจ็ด หนึ่ง ห้า แปด สอง อย่างนี้ก็ได้เนาะ จับคู่ก็ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ ห้า แปด แปด ห้า สี่ ห้า ห้า สี่ เจ็ด แปด แปด เจ็ด เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปอังกฤษ หนึ่งกับสี่ สามกับหก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก สาม เจ็ด หนึ่ง เนาะ หรือเพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้นะ หนึ่ง สี่ สาม หก หนึ่ง สามก็สี่ หก เนาะ สี่ สามก็หนึ่ง หก ต่อไปเยอรมนี แปดกับหนึ่ง ห้ากับสอง แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ แปด ห้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า แปด หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง ห้า สี่ แปด สอง เก้า หนึ่ง ห้า จับคู่ก็แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้า สอง สอง ห้า หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง ห้า แปด แปด ห้า เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อนี่ ทั้งสามแนวทางนี่เนาะ อันไหนที่เหมือนกันก็จดไว้ก่อนต่างกันก็เพิ่มเข้าไปนะ โชคดีทุกคนค่ะ แต่มันไม่มีเหมือนกันเลยเด้อนี่ มีแปดกับห้าเนาะ รัสเซียกับอังกับเยอรมันน่ะเหมือนกัน สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ